เขาคือตัวอะไรนี่ค่ะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ลองซูมชัดๆหน่อยค่ะ เจ้าตัวนี้มันมาเกาะที่ต้นพริก เยอะไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย เมื่อก่อนตอนที่เริ่มปลูกพริกแรกๆนะคะ มันมาสักตัวสองตัวสามตัวก็ไม่เยอะ พอฉีด ฉีดน้ำส้มควันไม้ ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างวันละนิด สองสามวันฉีดครั้ง อาทิตย์หนึ่งฉีดครั้ง มันก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าพักหลังๆ พอหันไปทำปลาเด็ดเดียวเยอะๆ ไม่มีเวลาดูแลต้นผัก มันก็มีเยอะขนาดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ขนาดต้นเดียวนะคะ นี่ต้นนี้กี่ตัวได้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ เฉพาะ เฉพาะฝั่งนี้นะ อันนี้ห้า ห้า ตรงขอบนิ้วเนี่ย เนี่ย แค่นี้ก็สิบแล้ว อันนี้ยี่สิบ อันนี้สามสิบ ต้นนี้ก็ประมาณสักอย่างน้อย สามสิบ ตัว แล้วเหวี่ยงไปต้นนี้อีก นี่ค่ะ ต้นนี้ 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 ต้นนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้ค่ะ ก้านนี้ค่ะ ก้านนี้ค่ะ นี่เยอะมากเลยนะคะ สอบถามผู้รู้หน่อยนะคะว่าไอ้เจ้าแมงตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรและเรามีวิธีที่จะกำจัดหรือว่าขับไล่มันยังไงได้บ้างนะคะ นี่นะคะ ลักษณะมันลักษณะมันเป็นแมลงมีปีกนะคะ สีเหมือนแมลงสาบค่ะ เมื่อก่อนเวลาไล่มัน ถ้ามันจะบินหนีมันก็จะปล่อยกลิ่นเหม็นๆออกมานะคะ นี่สีน้ำตาลนะคะ บางตัวก็อ้วนเลยนะคะ นี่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 ตัวนี้อ้วนมากเลยค่ะ มันชอบเกาะที่ต้นพริก แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะขยายพันธุ์เยอะมากเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นอกจากต้นพริกแล้วก็ยังมีต้นไอ้นี่อีกนะคะ นี่ใกล้ๆกับต้นพริกนี่ค่ะ ตัวอ่อนของมันลูกมัน เห็นสีขาวๆเนี่ยค่ะ นี่คือลูกของเขานะคะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วรู้ว่าเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็ใครที่พอจะ มีวิธีหรือว่ามีสูตรน้ำหมักน้ำฉีด สำหรับฉีดขับไล่เจ้าพวกนี้ ก็รบกวนแบ่งปันความรู้ด้วยนะคะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะ อยากจะปลูกผัก อยากจะหารายได้เสริม ตอนแรกที่ปลูกก็คือ อยากจะประหยัดค่าใช้จ่าย แต่พอเริ่มปลูกแล้ว บวกกับ ช่วง สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็เลยอยากหารายได้เสริมนะคะ อยากหารายได้เสริมก็เลยกะว่าปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย ถ้าเราปลูกพริกสักสิบยี่สิบต้นเราก็อาจจะ มีพริกพอที่จะเก็บขายได้ แล้วก็บวกกับผักอื่นๆนะคะ แต่ว่าพริกพอปลูกไปแล้วมันมีแมงมาเกาะ แล้วก็มัน เป็นพริกสีเขียว มันไม่ยอมแดงนะคะ นี่นะคะ เม็ดนี้ก็ แดงสุดก็แค่นี้ สังเกตดูมันเริ่มจะเน่าแล้วนะคะ ก็คือมันไม่แดงไปกว่านี้แล้วค่ะ นี่เม็ดนี้ยังไม่ร่วงนะคะ อันนี้ก็คือเน่าคาต้น แต่ว่าส่วนมากมันจะ ร่วงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะคะ ก็กะว่าปลูกผักอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เวลาขายก็จะได้เก็บรวมๆกันอย่างละนิดอย่างละหน่อย มะเขือพวงก็ไม่งามนะคะ แต่ถึงจะปลูกมะเขือพวงไม่งาม เราก็มีประสบการณ์ในการปลูกผัก อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าการที่เราจะปลูกผักแต่ละอย่างมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ตอนแรกก็เริ่มจากการปลูกตะไคร้ค่ะ มาตอนแรกเริ่มปลูกตะไคร้เลยนะคะ กะว่าจะขายมัดละสามบาทห้าบาท อย่างน้อยต้องมีรายได้เสริมแน่ๆ สรุปว่าตะไคร้ปลูกไม่เป็นค่ะ ปลูกตะไคร้ตะไคร้ตายหมดค่ะ ปลูกผักบุ้งผักบุ้งก็ต้นเท่าไม้ขีด ใหญ่สุดก็เท่าตะเกียบเล็กๆ นี่นะคะ ต้นนี้ก็เป็นพริกแดงจินดา พริกแดงจินดามันก็ไม่แดงนะคะ นี่ค่ะ เฮ้ย พริกจินดาค่ะ นี่มันก็ได้แค่นี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้แมงยังมาไม่ถึงนะคะ คลิปนี้ก็ต้องบอกว่าขอความกรุณา ขอความรู้หรือว่า ขอแชร์ประสบการณ์จากคนที่เขา เคยผ่านช่วงเวลานี้มาแล้วนะคะ ก็คือ เจอแมงพวกนี้แล้วจะ แล้วจะจัดการกับมันยังไง มีวิธีไล่ยังไง หรือว่ามีวิธีแก้ไขป้องกัน ยังไงได้บ้าง สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจในการปลูกผักนะคะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับ ท่านใดที่ จะช่วยแชร์ประสบการณ์หรือว่าจะช่วยแนะนำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ